สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องหนึ่งจากในอรรถกถาชาดกนะครับเป็นเรื่องที่ชื่อว่า เอกพัทชาดกนะครับ
ค่ะ เอกพัทธชาดกก็คือ ชาดกที่ว่าด้วยเรื่องคุณธรรมข้อเดียว แต่ว่ามันสามารถนำไปสู่ประโยชน์ได้หลายอย่างมาก ๆ เลยนะคะ
ใช่ครับ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยหัวใจหลักก็คือคุณธรรมที่เรียกว่าความเพียรหรือวิริยะ แต่ไม่ใช่แค่นั้นใช่ไหมครับ มันมีอะไรมากกว่านั้น
อืม ใช่ค่ะ คือความเพียรเฉยๆอาจจะยังไม่พอ มันต้องมีความเพียรที่ถูกต้องที่ประกอบด้วยอย่างอื่นด้วย เดี๋ยวเรามาลงรายละเอียดกันค่ะ
ได้เลยครับ เรื่องมันเริ่มที่กรุงสาวัตถี มีพ่อค้าคนหนึ่งกับลูกชายตัวเล็ก
ค่ะ ลูกชายเขาก็ถามพ่อขึ้นมา ถามคำถามที่น่าคิดเหมือนกันนะคะ ถามว่าคุณพ่อครับ อะไรคืออัฏฐทวาร
ๆ อัฏฐทวารประตูสู่ประโยชน์
ใช่ค่ะ ประตูสู่ประโยชน์ พ่อค้าก็ ตอบไม่ได้แฮะ ก็เลยคิดว่าคำถามนี้มันลึกซึ้งต้องพาไปหาผู้รู้
ก็เลยพาลูกไปเฝ้าพระพุทธเจ้าที่วัดพระเชตวันเลย
ถูกต้องค่ะ พอไปถึงพระพุทธองค์ก็ ท่านก็ตรัสว่าเด็กคนนี้เนี่ยเคยถามคำถามนี้มาแล้วในชาติก่อนๆค่ะแต่ว่าจำไม่ได้
โหเหรอครับ
เพราะว่ามันมีภพชาติมาขั้นกลาง แล้วพระองค์ก็เลยทรงเล่าเรื่องในอดีตให้ฟัง ก็คือตัวชาดกเรื่องนี้นี่แหละค่ะ
อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง งั้นเรื่องในอดีตเป็นยังไงครับ
ในอดีต สมัยพระเจ้าพรหมทัตครองเมืองพาราณสี พระโพธิสัตว์ตอนนั้นท่านเกิดเป็นบุตรเศรษฐี
ครับผม
แล้วลูกชายของท่านพระโพธิสัตว์เนี่ยก็ถามคำถามคล้ายๆกันนี้เลย ถามถึงธรรมะข้อเดียวที่มันเป็นเหตุให้เกิดประโยชน์ได้เยอะแยะมากมาย
คำถามก็คือ มีไหมเหตุเดียวที่ให้ผลหลายอย่างแล้วมันคืออะไรประมาณนี้หรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลย เป็นคำถามที่ตรงไปตรงมามากๆ อยากรู้แก่นแท้เลย
และพระโพธิสัตว์ท่านตอบว่ายังไงครับ
ท่านก็ตอบเป็นคาถาหรือคำกลอนนะคะ บอกว่ามีสิลูก เหตุนั้นคือความขยันหมั่นเพียรก็คือวิริยะนั่นเอง
อ๋อ ความเพียรนี่เอง
อธิบายต่อว่าความเพียรอย่างเดียวเนี่ยมันยังไม่พอ มันต้องประกอบด้วยคุณธรรมอื่นด้วย
อ๋อ ต้องมีองค์ประกอบเพิ่ม
ใช่ค่ะ ท่านบอกว่าความเพียรนั้นต้องมีศีลเป็นพื้นฐาน คือความประพฤติดี แล้วก็ต้องมีขันติ คือความอดทนอดกลั้น
ความเพียรบวกศีล บวกขันติ
ถูกต้องค่ะ เพราะ3อย่างนี้รวมกันมันถึงจะสร้างประโยชน์ให้เพื่อนๆได้ แล้วก็ทำให้ศัตรูหรืออุปสรรคต่างๆเนี่ยแพ้ไปได้
เข้าใจครับ แต่ เหมือนจะมีคำอธิบายเพิ่มเติมอีกใช่ไหมครับ เกี่ยวกับความเพียรที่ว่านี้
ใช่ค่ะ ในอรรถกถาขยายความเพิ่มอีก ว่าความเพียรที่จะให้ประโยชน์จริงๆเนี่ยต้องเป็นความเพียรที่ฉลาดด้วย คือต้องประกอบด้วยปัญญาหรือญาณ
ปัญญา หมายถึงต้องรู้ว่าควรเพียรเรื่องอะไร เพียรยังไง แบบนี้เหรอครับ
ใช่เลยค่ะ ไม่ใช่ทำไปแบบไม่รู้ทิศรู้ทาง แล้วก็ยังต้องมีอาจาระ คือมารยาทการปฏิบัติที่ดีงาม แล้วก็อธิวาสนขันติ
อธิวาสนขันติ อันนี้คือขันติที่ สูงขึ้นไปอีก
ประมาณนั้นค่ะ คือความอดทนต่อสิ่งที่มันกระทบแรงๆ เช่นคำดูหมิ่นหรือความลำบากมากๆ ได้อย่างมั่นคง
โหฟังดูแล้วมันต้องครบเครื่องจริง ๆ นะครับเนี่ย คือต้องทั้งขยัน วิริยะ ต้องทั้งฉลาดรู้ทิศทาง ปัญญา ต้องทำในสิ่งที่ถูกที่ควร ศีล อาจาระ แล้วก็ต้องอดทนสุดๆ ขันติ
ใช่เลยค่ะ มันเหมือนเป็นแพ็กเกจที่ต้องมาด้วยกัน ขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไป ผลมันก็อาจจะไม่สมบูรณ์หรืออาจจะ กลายเป็นความเพียรที่ผิดทางไปเลยก็ได้
จริงด้วยครับพอองค์ประกอบมันครบมันก็เกื้อหนุนกัน ปัญญาทำให้เพียรถูกทาง ศีลทำให้ไม่เบียดเบียนใคร ขันติก็ทำให้ยืนหยัดได้
ค่ะ แล้วพอพระพุทธเจ้าเล่าชาดกจบ พระองค์ก็ส่ง เชื่อมโยงกลับมาที่ปัจจุบันนะคะ
เฉลยว่าใครเป็นใครในชาดกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ท่านก็บอกว่า ลูกชายเศรษฐีในชาดกก็คือเด็กชายที่มากับพ่อค้านั่นแหละ ส่วนตัวพระโพธิสัตว์ผู้เป็นพ่อก็คือพระองค์เองพระตถาคต
ครับ แล้วผลเป็นยังไงครับหลังจากฟังธรรมเรื่องนี้จบพ่อลูกคู่นั้น
ผลลัพธ์นี่ น่าทึ่งมากค่ะ คือทั้งพ่อค้าแล้วก็ลูกชายเนี่ยพอฟังธรรมจบก็เกิดดวงตาเห็นธรรมบรรลุเป็นพระโสดาบันเลยค่ะ
โอ้โห บรรลุธรรมขั้นต้นเลย แสดงว่าการเข้าใจเรื่องความเพียรที่ถูกต้องครบองค์ประกอบแบบนี้เนี่ย มันมีผลลึกซึ้งถึงระดับจิตใจจริง
ใช่ค่ะ มันไม่ใช่แค่หลักการทำงานทางโลก แต่เป็นหลักธรรมที่นำไปสู่ความเข้าใจที่สูงขึ้นได้ด้วย
ๆ สรุปได้ว่าเอกภัทชาดกเรื่องนี้ต้องการจะเน้นว่า ความเพียรที่แท้จริง ที่จะเป็นกุญแจดอกเดียวสู่ประโยชน์ทั้งปวงเนี่ย มันต้องมีทั้งปัญญา ศีล แล้วก็ความอดทนควบคู่กันไปเสมอ
ใช่ค่ะ นั่นคือหัวใจหลักเลย แล้วก็มีประเด็นที่น่าคิดต่อนิดนึงนะคะ
ครับ
คือนอกจากเราจะใช้คุณธรรมชุดนี้ทั้งวิริยะ ปัญญาศีลขันติเนี่ยเพื่อสร้างประโยชน์ทางโลก หรือว่าเอาชนะปัญหาต่างๆแล้ว การฝึกฝนสิ่งเหล่านี้ให้มัน สมดุลลงตัวเนี่ยมันอาจจะส่งผลต่อการขัดเกลาภายในจิตใจเราเองด้วยหรือเปล่า
อ๋อ หมายถึงว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องภายนอก แต่ส่งผลถึงข้างในด้วย
ค่ะเหมือนกับว่าการปฏิบัติสิ่งเหล่านี้อย่างถูกต้องเนี่ยมันอาจจะค่อยๆพัฒนาจิตใจเราให้เข้าใจอะไรที่ลึกซึ้งขึ้นเหมือนที่พ่อลูกในเรื่องท่านได้บรรลุธรรมขั้นต้นไปนั่นแหละค่ะก็เป็นอะไรที่น่าเก็บไปคิดต่อนะคะ